ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ໃນເກມ Minecraft ກັບ Mr. สมปองຂອງເຮົານັ້ນເອງ ເຢ ເຮົາຢູ່ໃນ Minecraft เวอร์ชัน 1.12 นะจ๊ะ อะโอ้ยังนี่ตอนนี้เราก็อยู่ในป่านั่นแหละ บอกอีหยังวะ <laughs> ก็ฮู้แล้ว เริ่มแรกของ Minecraft ที่ทุกคนต้องเฮ็ดก็คือ ตีต้นไม้ เขาก็จะตามสเต็ปเขาเจ้าคือกัน เคาะต้นไม้ เคาะต้นไม้เพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นพวกเครื่องมือต่างๆ เช่นอันตัดไม้ โต๊ะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค ไปครับจึง crafting table เราก็วางเปาะเป็นขวานตัดไม้ก่อน แล้วก็ pickaxe โอเค เอามา กึบ ขุดเอาหินไปพร้อม ได้อัปเกรด จากอันละ8แล้ว เอาจาก อันก่อนเอาจากอันดี <laughs> ไอ้น้องหมู น้องหมู หมู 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 กลับมาก่อน เรียบร้อย ได้ของกินแล้ว มื้อแลงนี่นะ <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ย ว้าย อย่าได้ตกไปแล้วมับเลยก็ ไอ้พัมขิน พัมขิน ภาษาลาวเอิ้นมักอึ ฟักทอง ภาษาลาวเอิ้นมักอึเด้อทุกคน เอาไปก่อน <laughs> มันที่โดดอย่างไรก็ได้กระดอกอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เอาแล้ว เสียงซอมบี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ปึ๊บ กับ อันคุดเป็น cobblestone เย่ โอ้โห ทุกคน เสียงซอมบี้ทุกคน อยู่ข้างๆหูเรา ก่อนอื่นขอขุดก่อน ขอขุดก่อน โอ้ย เห็นทานบ่ได้เลย แซ่บ โอ้ ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วขนลุก เฮ้ย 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 เอาวะเบา เอาวะเบา ตาย ตาย นี่ อ้อแอบอกอย่ามาอ้อแอกับ Mr. สมปองเด้อ เอาเด้อ อย่ามาอ้อแอคนเด้ เรียบร้อย ทาน เฮ้ย จะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว เดี๋ยว ก่อนอื่น เก็บก่อน เก็บก่อน เฮ้ย เอา หมดเท่านี้เนี่ย โอ้ย ไอ้เฮากับอุตส่าห์ย่านเอาแท้ว่ามันมีอย่างข้างใน เฮ้ย เอามานี่ เปลือง เอ้ย เดี๋ยวบอนนี่มันอาจจะมีเหล็ก มีถ่าน น่ะ น่ะ ຂຸດກ່ອນ ຂຸດກ່ອນ ນ້ອງແກະ ນ້ອງແກະ ຂໍຂົນແນ່ ອຸ້ຍ ໄດ້ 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 ໜຶ່ງອັນ ໜຶ່ງອັນ ເຮົາຕ້ອງການສາມອັນເທົ່ານັ້ນ ສາມອັນ ສາມອັນເທົ່ານັ້ນ ນ້ອງແກະ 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 I'm so sorry, I'm so sorry, man. ຂໍໂທດເດີ້ ແຕ່ຂ້ອຍຕ້ອງການນອນ No ຂົນແກະ ຕ້ອງການຂົນແກະສີຂາວ No, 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 no. Oh shit! No! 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 ກູຕາຍ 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 ອີແກະຫຼົບໄປ ອີແກະ ແກະ ຕາຍລະ ວ້າຍ ເສດ ຕົກໃຈເດ້ ໄປ ໄປ ໄປໃສກໍໄປ ດຽວຄັບ ເຕົາເຜົາ ຈະໄດ້ເຮັດຫຍັງກິນ ເປັນບ້ານທີ່ຟຣີຫຼາຍບ້ານນີ້ ອ່ະ ເອ້ຍ ເຊົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ມັນເຊົ້າແລ້ວ ເຊົ້າແລ້ວ ຮີຮາ ນັ້ນເລີຍ ໄປ ອອກ ອອກ ຂຸດ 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 ເຮົາຈະບໍ່ຍອມໃຫ້ມັນລອຍໜ້າລອຍຕາເຮົາເດັດຂາດ ມານີ້ ມານີ້ໃຫ້ໝົດ ແຮ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ທຳເລສ້າງບ້ານມານີ້ <gasps> ແກະສີຂາວ ໃນເມື່ອເຮົາຍັງບໍ່ມີອັນຕັດຂົນແກະກະ Sorry มาเฟน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no leave me alone, man. แกเต็มไปหมดเลย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย บอลนี่แหละ บอลนี่แหละแม่เลย เอ้ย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 บอลนี่เลย บอลนี่เลย โอ้โหย บอลนี่แหละเหมาะกับการสร้างบ้านที่สุด และเวลาเขาอยากได้ทานอยากได้อย่างเขาก็ขึ้นมาถึงนี้ เออ อะ เฮ้ย มันกี่มีอย่างอ๋อ ควัน ตกใจแม้กระทั่ง <gasps> เรียบร้อย เป็นของเฮาทุกคน มันเป็นของเขาแล้ว แล้วมีแต่สองอันนี้แดะพอแท้ป่ะ เฮ้ย ฟัก ตกใจมาเลย เออ ออกมาเลย ออกมาเลย เออ ตายซะ ตาย ว้าย กิบปะ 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 ว้าย ว้าย อย่าฟ้าวมาเด้อ อย่าฟ้าวมาเด้อ อย่าบ่พร้อมเด้อ เสียงแมงมุมมันซีดซาดซีดซาดใส่เฮาอยู่นี่ เยี่ยม นอน No No <laughs> มอนสเตอร์อยู่ทางลุ่มเฮานอนบ่ได้ เป็นหยังเป็นหยัง เอาเป็นว่าเราจะท่ามันเศร้าก็แล้วกันทุกคน เศร้าหรือยังล่ะ เฮ้ยเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว เฮ้ย เอาแล้วสเกลสเกลว้าย creeper ขอมีบ้านก่อน อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าว ยังไม่อยากตายตอนนี้ ขอสร้างบ้านก่อน จัดไปกับบ้านแบบ basic basic ก่อนไปเขาจะสร้างบ้านทรงสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมแบบ original ทรงประมาณนี้ได้บ่โอเค ไปบ้าน original ทรงสี่เหลี่ยม เอ๊ะ เออ สร้างอันขุดก่อนสร้างอันขุดหินขุดดินเพราะมันขุดหิน ว้าย ซ้ายซ้ายซ้ายขอซ้ายเด้ขอซ้ายเด้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่คิดว่า ประเด็นคือมันจะเผาแล้วทันในเขาบ่ล่ะ นอนเลยได้บ่นี่บ่ได้เนอะ บ่ โอ้สามอัน เอามาอย่างตั้งสามอัน เดี๋ยวก็พอแล้ว วางกันเลย นี่ห้องนอนอ่ะ งามๆ ปิดก่อนกูย้าน นอน <sighs> เดี๋ยวก่อนจะจบ part นี้ขอบ้านแบบเป็นรูปเป็นทรงงามๆก่อนเด้อ <laughs> เสียงเปิดประตู เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดฟาร์มขนาดย่ำๆก่อน เขามี ปึ๊บ ซีด15อัน เดี๋ยวขุดบอลนี้เลย <laughs> เอาแบบลวกๆ เสียงสเกลทุกคน เสียงสเกล ไปจังไหนนะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับ Minecraft กับ Mr.สมปองใน part แรกเนาะ ส่วน part ต่อไปเขาจะมาสร้างบ้านแบบจริงจัง สำหรับผู้ใดที่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ตุ๊กตาแหน่เด้อวันนี้ไปเด้อบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ